มาก เพราะฉะนั้นทำบุญเป็นหมู่คณะเราจะได้เกิดในประเทศไทยด้วยการเกิดเป็นสังคมใหญ่ เราได้เห็นไหมพวกเราทุกคนสังเกตไหมว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นคนไทยพลังของคนไทยไหมเหนือกว่าชาวพุทธลาวชาวพุทธเขมรเพราะว่าเราทำบุญด้วยกันเราได้เกิดในประเทศใหญ่เราได้เปรียบเราอยู่ในกรุงเทพเราได้เปรียบสังคมเราใหญ่ขึ้นจะรวยกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นให้พยายามทำบุญเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะเอาพนมมือวันนี้เป็นบุญสุดท้ายบุญถวายสังฆทานเมื่อกี้ทำบุญแบบจิตมาแล้วตอนนี้ถวายเป็นสังฆทานเพื่อที่ชาติต่อไปเราจะได้ไม่อดอยากไม่ยากจนมีที่ทางหากินมีช่องทางทำมาหากินเอาตั้งนะโมตัสสะสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมๆพระอาจารย์พระอาจารย์จะเสียงดังพระอาจารย์จะเป็นผู้นำแต่ให้ว่าคลอพระอาจารย์และโยมก็ว่าเบาๆตามเสียงพระอาจารย์โดยไม่ต้องว่าตามกันว่าพร้อมกัน อิมานิมะยังพันเตสังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเตภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับไว้ซึ่งสังฆทานของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ โยมวริศราถวายสังฆทานก่อนถวายคนแรกก่อนที่เหลือพนมมือไว้พนมมือไว้ สาธุ เราจะเข้าไป ที่หลังโยมที่หลังเอาสั่งที่เหลือถวายเข้ามาถวาย
ออกก่อนจะได้เขาจะได้เข้ามา
อันนี้ปัจจัย สาธุด้วย
สวดน้ำหรือตั้งใจให้พร